สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับครูโยนะครับครูฝึกประจำโชว์รูม Honda นนท์ของเรานี่นะครับ วันนี้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้วนะครับ การเปิดตัว All New CR-V e:HEV ของเรานะครับ Full Hybrid นะครับที่เต็มรูปแบบแล้วก็พัฒนาเครื่องยนต์ Hybrid ของเราขึ้นมาใหม่ ทั้งในเรื่องของรูปแบบการขับขี่ ความประหยัดน้ำมัน ที่สำคัญห้องโดยสารหรือว่าขนาดรถที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็เพิ่มเทคโนโลยีต่างๆนะครับเข้ามาให้รถคันนี้เนี่ยสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ กล้อง 360 องศานะครับมาแล้วนะครับก็มีมาให้แล้วรอบนี้ แล้วก็ตัวของเซ็นเซอร์นะครับในตัวของ RS มีเซ็นเซอร์มาให้เลยนะครับจากโรงงาน 4 จุด 4 ตำแหน่ง ก็ทำงานร่วมอย่างด้านหน้าเนี่ยครับก็ทำงานร่วมกับกล้องด้านหน้า เซ็นเซอร์เตือนปั๊บกล้องด้านหน้าก็จะเปิดภาพขึ้นมาให้ได้เห็นเลยว่าที่มันร้องอยู่เนี่ยด้านหน้ามีอะไรอยู่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ชอบลองไป test ดูแล้วก็ใช้ได้ครับ ส่วนของเครื่องยนต์นั้นเนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้กำลัง สูงสุดถึง 107 แรงม้า แต่ที่สำคัญนะครับ รถที่ขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ให้มองนะครับให้โฟกัสไปที่แรงบิดนะครับ แรงบิดคืออะไรก็คือการให้กำลังในขณะที่เราออกตัวเราเร่งแซงขึ้นทางลาดชัน แรงบิดเยอะยิ่งส่งให้รถคันนั้นเนี่ยมีพลังมากขึ้นนะครับ body ขนาดนี้ออกตัวปั๊บแรงปุ๊บเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยครับ ขณะที่เราขับขี่โดยรวมเนี่ยกำลังส่งเนี่ยส่งมาให้แล้ว ส่งต่อไปหาให้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานด้วยระบบ EV Mode นะครับกำลังมันมาแล้วส่งต่อในช่วงจังหวะลอยตัวรถก็จะประหยัดน้ำมัน คันนี้ทดสอบเนี่ยได้ถึง 20.8 กิโลต่อลิตร ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ด้วยนะครับ มิติของตัวรถ 4 เมตร 6 เกือบ 4 เมตร 7 อันนี้ก็ยาวขึ้นนะครับกว่าเดิม ความกว้างนะครับเกือบเมตร 9 อันนี้ก็กว้างกว่าเดิมนะครับ ระยะฐานล้อนะครับล้อระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยก็มีการตั้งระยะฐานล้อที่ไม่เท่ากันนะครับ เหตุผลต้องการให้รถคันนี้เนี่ยครับขับขี่แล้วนิ่งแล้วทรงตัวได้ดีนะครับในโหมดของระบบ 4 Wheel แน่นอนครับ เป็นเอกลักษณ์จุดเด่นของ CR-V มาตั้งแต่ Gen 1 มาอยู่แล้วนะครับ การทำงานแบบ All Wheel Drive นะครับ การคำนวณแบบออโต้แบบอัตโนมัตินะครับทำให้เราขับขี่ได้คล่องตัวและมั่นใจปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอย่างในรุ่นเกรด RS นะครับ มาพร้อมด้วยโลโก้ RS แล้วก็ด้านหน้าไฟหน้าก็จะมีไฟส่องสว่างขณะที่เราเลี้ยวนะครับให้เราเห็นมุมด้านข้างนะครับ ขณะที่เลี้ยวปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ด้านข้างเราจะเห็นตรงนี้ครับ รถออกมาจากซอย หรือว่าเรากำลังโผล่หน้าออกมาจากซอยที่จะเลี้ยวเนี่ยมุมนี้มันสะท้อนแสงให้รถคันที่สวนเข้ามาหาเราเนี่ยเขามองเห็นรถเรา เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นเล็กๆ น้อยๆ แต่ผมว่ามันยิ่งใหญ่ในเรื่องของความปลอดภัยครับ เมื่อไปอยู่ที่ตัวรถแล้ว แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวนั้นก็จะเป็นแบบ Sequential ทุกรุ่นนะครับ หลังคาซันรูฟนะครับพาโนรามานะครับ2ตอนนะฮะก็ เว้นรุ่น E ที่เป็นในรุ่นเทอร์โบรุ่นเดียวที่ไม่มีนะครับ เช่นกันกล้อง 360 องศามีทุกรุ่นยกเว้นรุ่น E รุ่นเดียวนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ จุดเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือ การเก็บที่ปัดน้ำฝนเพื่อให้หลบระดับสายตาทำให้เราทัศนวิสัยในการมองกระจกบังลมหน้าของเราเนี่ยได้กว้างโดยไม่มีอะไรขวางนะครับระบบเบรก ระบบการห้ามล้อต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดีขึ้น มีการขยายจานเบรกเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้น มีความหนาขึ้น เพื่อระยะลดระยะในการเบรก แล้วก็ในส่วนของด้านหลังโช้คอัพด้านหลังนะครับ รอบนี้เขาเซตมาเนี่ยให้ปรับสภาพการทำงานเนี่ยของโช้คเนี่ยครับตามสภาพการใช้งานการแรงสั่นสะเทือนของถนนนะครับล้อลอย 19 นิ้วเนี่ยเซตมาเพื่อให้เกรด RS เนี่ยมันดูแข็งแรงดูบึกบึนขึ้น ดูสมกับคำว่า RS ให้มันพิเศษนะครับ พิเศษในรุ่นรองลงมาล้อ 18 นะครับ 18 ทุกเกรดรุ่นนะที่เหลือ ในส่วนของไฟท้ายนะครับก็มาแบบว่า full แบบ LED เลยนะครับ ในรุ่นของ 4 wheel drive นะครับ ก็ยังมีไฟตัดหมอกหลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาโปร่งท้ายนะครับยังคงเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็น hands-free แต่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ในส่วนของ ระบบ auto close นะครับนี่ครับ ถือกุญแจเข้ามาใกล้นะครับ กดสวิตช์หยิบของถือกุญแจห่างจากรถไปเมตรครึ่ง ประตูปิดให้ส่งต่อให้ระบบ walk away ล็อกรถให้อัตโนมัติ ส่วนในส่วนของพื้นที่สัมภาระท้ายก็ยังใช้งานใช้สอยเขาได้เต็มที่นะครับ เบาะก็พับแบบราบเข้าไป อีกอย่างเขาเก็บรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แม้กระทั่งการออกแบบสัญลักษณ์โลโก้ RS นะครับ ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับเขามีความโดดเด่นที่ว่าเป็นความเป็น CR-V พี่ใหญ่นะครับ สปอยเลอร์หลังที่ built-in ไฟ เบรกดวงที่ 3 มาให้ที่เป็นแบบ LED นี่ฝังด้านในเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ด้านในนี่ก็สวยนะฮะภายในเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ ในรุ่นไฮบริดนะครับก็จะมีระบบ plasma cluster นะครับระบบฟอกอากาศติดตัวรถไม้เลยนะครับ ก็ขับขี่บรรยากาศภายในรถก็สะอาดนะฮะเครื่องเสียงหน้าจอขนาด 9 นิ้ว รอบนี้นะครับให้ Apple CarPlay นะครับแบบไร้สายทุกเกรดรุ่นเลยนะครับใช้ได้หมดเลย Wireless Charger ก็มาให้หมดทุกเกรดรุ่น แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งเคยมีอยู่ในตัวของ HRV มาแล้วนะครับ ระบบช่วยเบรกความเร็วขณะลงทางลาดชัน ที่ความเร็ว 3-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบนี้ดีนะครับผมว่าสำหรับใครที่ขับรถลงทางชันแล้วไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยให้พี่เขาช่วยได้นะครับ มาพร้อมกับไฟตกแต่งบรรยากาศภายในห้องโดยสาร Ambient Light นะครับบิวอารมณ์เราให้อยากขับรถมากขึ้นนะฮะเบาะหลังเนี่ยรอบนี้มันปรับได้ 2 step นะครับ step แรกก็ปรับแบบทั่วไป พอเราปรับ step ที่ 2 ฐานเบาะก็จะขยับให้เรานิดหนึ่งโอ้ปรับเอนได้มากขึ้นเนี่ยครับ แล้วก็เบาะแถวที่ 2 รอบนี้นะครับ เลื่อนสไลด์ได้นะครับ จะไม่ได้ล็อกตายตัวแล้ว ที่เท้าแขนถือว่า โอ้โหทำมาใหญ่แล้วก็วางแก้วน้ำสองคนเนี่ยนั่งกันแบบไม่เบียดกันแล้วครับ ช่องเสียบ USB นะครับ หัวเสียบจะเป็น Type C ทั้งสองฝั่ง ความเงียบนั้นน่ะผมก็ได้ดูคนอื่นๆเขาทดลองมา วันนี้เนี่ยผมจะไปลองด้วยตนเอง แล้วเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าเป็นยังไงเนี่ย แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยมันเก่งยังไงนะครับผมไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปลองขับกันเนี่ยผมเปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับในห้องโดยสารเนี่ยอย่างที่ผมบอกเรียนให้ทราบเลยว่ามันกว้างมันสะดวกสบายตำแหน่งของการปรับโหมด การเอาปุ่มมาช่วยเหลือต่างๆ เบรกมือเบรกโฮหรือว่าแม้แต่ตำแหน่งเกียร์เนี่ยครับสามารถเอื้อมมือไปได้แค่นิดเดียวโดยที่ไม่ต้องยกแขนไปเลยนะครับ นอกจากกว้างแล้วก็การใช้งานเนี่ยมัน match กันมากนะครับ ความรู้สึกนะครับมองจากข้างนอกรถขนาดใหญ่ แต่พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้ความรู้สึกเหมือนเฮ้ยเราขับรถ เหมือนขับรถเก๋งซีดานพรีเมียมสปอร์ตแบบนี้ครับมาเพราะเนี้ยทำให้เราขับขี่ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นเบาะ ผมว่าเบาะนั่งสบายนะครับ ผมนั่งเนี่ยมันพอดีตัวผมนะครับ ตัวเบาะดีไซน์ออกมาแบบสปอร์ตนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูกันไป test กันดีกว่าครับผมเมื่อกี้ผมออกตัวมานะครับเฮ้ยแตะคันเร่งปุ๊บเนี่ยมาเลยครับ โอ้เนี่ยครับอย่างเวลาผมขึ้นทางลาดชันเนี่ยมันให้กำลังโดยทันทีไม่มีอาการแบบรอรอบหรือว่าให้ปื๊ดแล้วกระชากนะครับ เพราะว่าพอเครื่องยนต์มันทำงานที่ความเร็วต่ำเนี่ยครับแล้วทีเนี้ยมันทำงานแค่แป๊บเดียวไม่มีการลากรอบและส่งต่อมอเตอร์ไฟฟ้า เกิดความนุ่มนวลนะครับ เกิดความ smooth ในการขับขี่ อย่างที่ผมบอกคือ Honda เขาทำได้ดีในเรื่องของพวงมาลัยไฟฟ้าของเขาอยู่แล้ว เพิ่มระบบ VGR เข้ามาเนี่ยหน่วงตามคันเกียร์ตามคันเร่งตามรอบการทดรอบของเกียร์ของเราเลยนะครับเนี่ยกดปั๊บมาปุ๊บโอ้ตั้งพวงมาลัยนิ่งๆ ไม่ต้องเซตระบบอะไรนะครับเนี่ย ไปอ่ะ อันนี้คือ feeling ของเรื่องของพวงมาลัยแม่นยำแล้วผมขับนะผมบอกตรงนะผมไม่ได้รู้สึกว่าผมขับรถคันใหญ่รู้สึกแบบเทอะทะหรือว่าอะไรแบบนี้เลยครับ ดีอ่ะแต่ว่าคือพอเราทัศนวิสัยเรามองเนี่ยด้านบนเนี่ย มองกว้างขึ้นมองได้ไกลขึ้นลดความเมื่อยล้าแล้ว lane watch เนี่ยครับปลอดภัยไหมครับ นี่ เราเลี้ยวออกได้เลย ไม่ต้องมองแทบจะไม่ต้องมองกระจกฝั่งด้านซ้ายสุดเลยนะครับ Auto 4 Wheel เนี่ยเร่งแซงปั๊บทำงานออกตัวทำงาน ขึ้นทางลาดชัน ความเอียงถนนต่างระดับ พวกนี้คำนวณทำงานได้เองหมด ไม่เกี่ยวเลยครับว่าความเร็วจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับระบบจะขับ2เนี่ยเมื่อคุณขับเคลื่อนไปเนี่ยในความเร็วคงที่นะครับที่ไม่ใช่ความเร็วสูงนะครับ ความเร็วคงที่ง่ายๆ ขับ 90 ไป คงที่ไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เราเซต Adaptive Cruise Control ไว้นะครับ รถก็จะปลดล็อกเหลือขับเคลื่อนแค่ 2 ล้อนะครับ ก็เป็นการส่งกำลังแค่ 2 ล้อก็เพียงพอทำให้รถก็ประหยัดน้ำมันขึ้น เสียงลมไม่มีเสียงเครื่องโอ้แทบจะไม่ได้ยินเลยครับ โครงสร้างของตัวรถในรอบนี้เนี่ยมีการฉีดโฟมกันเสียงฉนวนกันเสียงเนี่ยครับในทุกจุดนะครับรอบคันเลยนะครับที่มันเป็นเหล็กประกบหรือว่ามีช่องที่จะสามารถทำให้อากาศเล็ดลอดได้เนี่ย แผงประตูก็เช่นกันครับรอบนี้มีการฉีดเข้าไปด้วยแล้วก็ด้านหน้ามีการแดมแผ่นซับเสียงระหว่างห้องโดยสารกับห้องเครื่องด้านหลังก็เช่นกันนะครับเชื่อผมครับว่ารถที่เป็น 4 wheel เนี่ยและเป็น Auto 4เนี่ย slalom ยังไงมันก็ไม่หลุด เว้นแต่ว่าพี่จะสลาที่ความเร็ว180 200แบบนี้ครับอันนี้ผมก็ไม่อยู่นั่ง test ด้วยนะครับอันนี้ลองมาลองขับซิกแซก slalom กันหน่อยนะครับนี่ มันดีมันเซ็ตมันออกแบบมาดีทุกอย่างเลยอย่างผมเลี้ยว ผมหักเลี้ยวที่ความเร็วประมาณ30ผมหักพวงมาลัยเกือบสุดเนี่ยครับผมนั่งอยู่ข้างในนี่ผมแทบไม่รู้สึกแต่อันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการทดสอบในท้องถนนจริงๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับมีโอกาสเนี่ยครับต้องมา test drive ได้ไม่ผิดหวังครับมันดีมันเซ็ตมันออกแบบมาดีทุกอย่างเลย ครับผมเมื่อกี้เราก็ไปลองขับกันมาแล้วนะครับก็ มาสรุปกันดีกว่าว่าไอ้เจ้า CR-V ใหม่เนี่ยครับข้อดีเนี่ยก่อนเราลองขับเราก็เกริ่นไปบ้างแล้วในระหว่างที่ทดลองขับเนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบ feeling เรื่องของทัศนวิสัยในการมองระบบช่วงล่างระบบพวงมาลัยบังคับเลี้ยวที่ค่อนข้างจะแม่นยำและคมกว่าเดิมครับในส่วนของอัตราการเร่งนะครับในระบบเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ของเราเนี่ย e:HEV ใหม่ของเราเนี่ยครับที่เพิ่มระบบ Engine Mode ที่ความเร็วต่ำมาช่วยในเรื่องของตอนที่เราออกตัวเร่งแซงขึ้นทางลาดชันทำให้รถเราเนี่ยมีกำลังโดยทันทีแล้วส่งต่อให้มอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่าง smooth ช่วงล่างอย่างโช้คหลังที่ผมเคยพูดว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยนใหม่ทำใหม่เนี่ยปรับตามการขับขี่ความเร็วหรือว่าน้ำหนักแรงกระแทกนะครับเพราะเนี่ยใน CR-V ใหม่จุดโดดเด่นอื่นๆนอกจากรูปลักษณ์หน้าตาฟังก์ชันที่ว่ามันเพิ่มขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย feeling การขับขี่นะครับ ส่วนตัวผมถือว่าสำคัญสุดเพราะเนี่ยอารมณ์ของเขาได้ในเรื่องของความ smooth ทั่วไปก็ความเป็นผู้ดีหน่อยอะไรแบบนี้ครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผมเชื่อเลยว่าไม่แพงนะครับในเกรด RS ของเราเนี่ยราคาค่าตัว 1,729,000 ราคาในรุ่นขับ 2 นะครับในรุ่น ES ที่เป็น e:HEV เนี่ย 1,589,000 นะครับช่องทางการติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับฝาก Facebook ของเราหน่อยนะครับ Honda นนท์นะครับแล้วก็ Line แอดนะครับ @Honda นนท์นะครับหรือว่าโชว์รูมของเราทั้ง 4 สาขานะครับที่ปรึกษาการขายของเรานะครับผมมั่นใจว่าสามารถให้ข้อมูลลูกค้าตอบคำถามลูกค้าได้อย่างชัดเจนแล้วก็ลูกค้าจะหลงรักทั้งที่ปรึกษาการขายแล้วก็ Honda นนท์แล้วก็เจ้า CR-V ใหม่นะครับผม คลิปหน้าจะมีอะไรต่อนี้ก็ติดตามกันได้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ